สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีน และชาวลัคนามีนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn ในคลิปนี้จัดทำเป็นคลิปพิเศษ เนื่องจากวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดาวอาทิตย์จะยกย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก ซึ่งอิทธิพลจากการยกย้ายนี้จะส่งผลต่อชะตาชีวิตของคุณอย่างไร ระยะเวลาที่ดาวอาทิตย์ย้ายก็ประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะ ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง สิบหก ธันวาคม ก็มากัน มา มารับฟังกันนะคะ ว่าดวงชะตาของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงใดบ้าง มีอะไรเกิดขึ้น หรือมีสิ่งใดที่ต้องระมัดระวัง เป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ขอให้รับฟังอย่างมีสติ สิ่งดีๆ ขอให้รับกลับไปเพื่อเป็นพลังบวกในการดำเนินชีวิต สิ่งที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไปนะ ไม่ต้องไปจดไปจำ ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทเป็นดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่แล้วรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะใบแรกนะคะ หกไม้เท้า Queen of Wands สิบเหรียญ Hangman สามไม้เท้านะคะ หกดาบ Temperance อัศวินถือดาบ เก้าถ้วย แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ The Moon อิทธิพลจากการโยกย้ายดาวอาทิตย์ในครั้งนี้ ก็จะส่งผลให้ชาวราศีมีนประสบความสำเร็จนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงาน การทำธุรกิจ ได้รับรางวัลจากความทุ่มเทพยายาม ก็อาจจะหมายถึงได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งนะคะ ได้เลื่อนยศ ได้รับความไว้วางใจมากขึ้น หรืออย่างน้อยสิ่งที่เพิ่งเริ่มต้นทำกำลังไปในทิศทางที่ดี อะไรที่มันล่าช้าก็จะมีความคืบหน้าได้รับชัยชนะจากการแข่งขันนะคะ เป็นชัยชนะที่ยังไปต่อได้อีกนะ ไปสู่ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ดวงได้พลิกฟื้นจากความตกต่ำ ก็ถึงเวลาเงยหน้าสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ตัวคุณก็ค่อนข้างมีความมั่นใจในตัวเอง มองการไกล มีหัวคิดริเริ่มสร้างสรรค์ แต่ด้วยความที่มั่นใจตัวเองมากเกินไป ก็อาจจะส่งผลให้คุณไม่ค่อยรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น ก็ต้องรับฟังคนอื่นบ้างนะคะแม้บางเรื่องจะดูขัดใจเราก็ตาม เราไม่สามารถให้คนอื่นคิดเหมือนเราได้ การรับฟังกันนะเป็นสิ่งสำคัญในการอยู่ร่วมกันในสังคม ไม่ว่าจะเป็นสังคมครอบครัวหรือสังคมที่ทำงาน พยายามหลีกเลี่ยงการปะทะหลีกเลี่ยงความขัดแย้งเอาไว้ดีที่สุดนะคะ ชาวราศีมีนนะมีสัมผัสพิเศษ มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะ เวลาเจอเหตุการณ์ไม่ดี เป็นช่วงเวลาเลวร้ายนะ ก็มักจะผ่านได้เสมอ เหมือนมีอะไรบางอย่างมาช่วยชีวิต ก็ถือว่าดวงแข็งดีมากๆนะคะ มักจะได้รับความช่วยเหลืออย่างไม่คาดฝันอยู่เรื่อยๆ อุปสรรคที่ว่ายากนะ ก็สามารถผ่านไปได้ ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนรักคนเมตตา แม้จะมีศัตรูหรือมีคนจ้องจะทำร้ายเรา ก็จะแพ้ภัยไปเองโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ มีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ อาจจะเป็นบ้านเป็นรถใหม่หนึ่งคัน หรือขายคันเก่าซื้อคันใหม่ก็ได้นะคะ หรือเป็นการซื้อเพิ่มเข้ามานะ มีดวงที่จะได้ทรัพย์สินมีค่าเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เหมาะกับการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ หากคุณมีความคิดอะไรดีๆ มีความฝันอะไรก็ขอให้ลงมือทำ ทำความฝันให้เป็นจริงให้ได้นะคะ อยากทำอะไรทำเลยนะ เพราะเวลามันผ่านไปไวมาก จะได้ไม่ต้องมานั่งนึกเสียดายภายหลังนะคะ สิ่งที่คุณทำจะสามารถพลิกชีวิตของคุณให้ดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ จงคว้าทุกๆโอกาสที่เข้ามาในชีวิตของเรา แม้จะเป็นเพียงโอกาสเล็กๆในตอนนี้ แต่ในอนาคตโอกาสเล็กๆนี่แหละนะ จะนำพาคุณไปสู่โอกาสที่ยิ่งใหญ่ในภายภาคหน้าก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ได้ของรักกลับคืนมา อะไรที่เป็นของเราก็จะเป็นของเราอยู่วันยังค่ำ ไม่ต้องไปตามนะ เดี๋ยวสิ่งนั้นก็จะกลับมาหาเราเอง คุณจะมีวาทศิลป์ มีคำพูดคำเจรจาที่โดดเด่นเป็นพิเศษนะคะ พูดแล้วก็เป็นเงินเป็นทองนะ ปากจะพารวย พูดแล้วมีคนสนใจเรา มีคนเชื่อถือ ได้รับการยอมรับนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณบูชาอยู่ก็จะคอยคุ้มครองคุณอยู่ตลอดเวลา ช่วยหนุนดวงประทานพร เพื่อให้คุณทำอะไรก็สำเร็จ ความโชคดีจะเข้าข้างคุณ ทำอะไรก็ดีไปซะทุกอย่างเลยนะ หยิบจับอะไรก็ดีไปหมดเลย แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปไหว้พระทำบุญ ปล่อยนกปล่อยปลา เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ได้ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ ไหว้ขอพร ขอโชคขอลาภ สิ่งที่คุณร้องขอจะสำเร็จผล แต่คุณต้องเป็นคนที่คิดดีทำดีอยู่เสมอนะคะ ไม่คิดร้ายกับใคร ไม่ทำร้ายใคร อยู่ในศีลในธรรมนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะอวยพรให้คุณสมหวังตามที่ขอเอาไว้นะคะ แต่ก็ต้องทำมาหากินควบคู่ไปด้วยนะ ความสำเร็จต่างๆก็จะเกิดขึ้นนะคะ และอิทธิพลจากการโยกย้ายดาวอาทิตย์ในครั้งนี้ ก็ยังส่งผล ในด้านที่ไม่ค่อยดีนะคะ ในด้านของอารมณ์นะ อารมณ์ค่อนข้างแปรปรวน หงุดหงิดง่าย ใจร้อนนะคะ ก็ต้องระมัดระวังด้วย เพราะคนที่อยู่รอบข้างก็จะพอได้รับผลกระทบไปด้วย ควรกำจัดความเจ้าอารมณ์ออกไปบ้างนะคะ มิฉะนั้นแล้วอาจจะทำให้มีปัญหาเกิดขึ้น อย่าไปหวั่นไหวกับคำพูดคำดูถูกของคนอื่น อย่าให้พลังงานด้านลบเข้ามาในชีวิตโดยเด็ดขาด มันจะเป็นการทำให้เราเสียพลังงานชีวิตโดยเปล่าๆนะคะ เอาเวลาไปทำในสิ่งที่มันจะสร้างประโยชน์ให้กับตัวเราเองนะ ทำอะไรก็ได้ที่ทำให้เรามีความสุขนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน บางสิ่งแม้ดูเรียบง่าย แต่ก็ทำให้คุณมีความสุขได้เหมือนกัน ก็พยายามคิดบวกเข้าไว้นะคะ ให้กำลังใจตัวเองอยู่เสมอ กำลังใจที่ดีที่สุดก็คือกำลังใจจากตัวของคุณเอง เรื่องของการงานนะคะของชาวราศีมีน ช่วงนี้งานจะค่อนข้างเยอะนะคะ แถมมีเรื่องให้ต้องปวดหัวอยู่ทุกวัน งานล้นมือจนแทบจะไม่มีเวลาพักผ่อน ยังไงก็ดูแลสุขภาพร่างกายของเราด้วย แม้จะเหนื่อยมากขึ้นนะ เหนื่อยกายเหนื่อยใจ เหนื่อยคนแล้ว ทำงานภายใต้ความกดดันและความคาดหวังมากมาย แต่จะมีผลงานเป็นที่โดดเด่นนะคะ ได้สร้างผลงานชิ้นบัวแดง ได้รับการสนับสนุน ทำให้มีความก้าวหน้าในอาชีพการงานอย่างรวดเร็ว จะมีงานใหม่ มีโปรเจกต์ใหญ่เข้ามาท้าทายความสามารถอยู่เรื่อยๆ จะได้รับข่าวดีเรื่องของตำแหน่งนะคะ หรือการโยกย้าย การติดต่อเจรจาเรื่องงาน ก็จะได้รับผลสำเร็จตามที่คาดหวัง การทำงานร่วมกับคนอื่น ก็ควรที่จะสร้างไมตรีจิต ยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าไว้นะคะ แล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานตามเห็นสมควร ก็จะช่วยให้การทำงานด้วยกันเนี่ยราบรื่นมีความคืบหน้านะคะ งานของเรานะ ถ้าไม่จำเป็นนี่อย่าให้คนอื่นทำแทนนะคะ มิฉะนั้นอาจจะเกิดความผิดพลาดได้ ใครที่ทำธุรกิจของตัวเองนะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีปัญหาให้หนักใจอยู่บ้าง มีปัญหามาให้แก้ไขอยู่ตลอดเลยนะคะ แต่การแก้ไขปัญหาก็ผ่านพ้นไปได้ ปัญหายิ่งเยอะนะ ก็จะยิ่งทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยเจริญรุ่งเรืองนะคะ แก้เพื่อให้ได้ไปต่อนะ ไม่มีปัญหาความก้าวหน้ามันก็ไม่เกิดขึ้นนะคะ คิดอย่างนี้จะดีกว่า แต่ธุรกิจของคุณก็ยังทำเงินได้ดีนะคะ มีความมั่นคงขึ้นเรื่อยๆ หากใครที่กำลังหางานใหม่ก็จะมีข่าวดีนะ มีข่าวดีเรื่องงาน อาจจะถูกเรียกสัมภาษณ์นะคะ พร้อมยื่นข้อเสนอดีๆมาให้กับคุณได้พิจารณา จะได้งานที่เหมาะสมกับตัวคุณ เหมาะสมกับความสามารถนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ของชาวราศีมีน นอกจากจะได้รับข่าวดีเรื่องของงานแล้วนะ ก็จะได้รับข่าวดีเรื่องของการเงินอีกด้วย คุณจะมีรายได้ที่มากขึ้นนะคะ เงินไหลเข้ามาจากหลากหลายช่องทาง งานปังงานเงินปังแบบก้าวกระโดด มีโอกาสได้รับค่าตอบแทนเป็นเงินก้อนใหญ่ที่มาจากความสามารถล้วนๆนะคะ ได้เงินจากผลประโยชน์อะไรบางอย่างที่เราอาจจะไม่ได้หวังเอาไว้ แต่อยู่ๆก็ได้มาแบบงงๆ จะมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือเรื่องเงินดีมากๆ มีช่องทางในการหารายได้ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะคะ ได้เงินโบนัสเงินพิเศษที่นอกเหนือจากงานประจำ ก็เป็นช่วงที่การเงินคล่องตัวดีมาก แต่ก็ระวังค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันนะคะ ก็ต้องมีเงินเก็บสำรองเอาไว้บ้างนะ เอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินจริงๆ อย่าลืมวางแผนการใช้จ่ายเงินให้รัดกุมด้วยนะคะ แล้วก็ขยันทำงานเข้าไว้นะ มีความมานะอดทน และความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวยก็จะเข้ามาหาคุณ ความอดทนอาจจะเป็นสิ่งที่เหนื่อยนะคะ เป็นสิ่งที่เหนื่อย เป็นสิ่งที่ขมขื่น แต่ผลของมันน่ะจะหวานชื่นเสมอ ด้านความรักนะคะ สำหรับคนมีคู่นะ ความรักความสัมพันธ์คนมีคู่ ก็ดูจะมีความมั่นคงมากๆนะคะ รักกันเหนียวแน่นนะ ยิ่งนานวันก็ยิ่งรู้สึกผูกพัน ความชัดเจนต่างๆ ก็จะเริ่มที่จะปรากฏขึ้นเรื่อยๆนะคะ ได้เปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงออกมา คนสองคนก็พร้อมที่จะปรับตัวเข้าหากัน แม้จะมีความแตกต่างกันมาก แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรค แค่ความเข้าใจก็จะทำให้รักกันยาวนานนะคะ สำหรับคู่รักที่คบหากันมานาน ก็อาจจะมีข่าวดีเรื่องของการตกลงมั่นหมายแต่งงาน ได้ใช้ชีวิตร่วมกันแบบสมบูรณ์แบบเลยนะ มีการวางแผนระยะยาวด้วยกัน อาจจะทำเรื่องซื้อบ้าน ซื้อที่อยู่อาศัย ซื้อรถมีทรัพย์สินร่วมกันนะคะ เป็นหนี้ร่วมกันนั่นแหละนะ ก็ต้องอ่าช่วยกันทำมาหากินนะคะ เป็นคู่ทุกข์คู่ยาก อ่า เป็นคู่ที่ส่งเสริมซึ่งกันและกันดีมากๆนะคะ สำหรับคนโสด ความรักของคนโสดชาวราศีมีน ก็โดดเด่นไม่แพ้เรื่องงานเรื่องเงินเลยนะ มีคนเข้ามาจีบเข้ามาคุยเรื่อยๆ คุณก็ค่อนข้างเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณแหละว่าจะเปิดใจรับใครเข้ามาหรือเปล่า พร้อมหรือยังกับเรื่องของความรักนะคะ ถ้าไม่ปิดกั้นหัวใจตัวเองเนี่ยมีเข้ามาแน่นอนนะ จะหายโสดก่อนสิ้นปีก็ได้นะคะ แต่ แต่ แต่ถ้าคิดจะรักเนี่ยก็ต้องรักอย่างมีสติ ยังไงก็ระวังคนเจ้าชู้ คนที่มีเจ้าของแล้วเข้ามาจีบเรา ถ้ารู้ก็ต้องถอยห่างให้เร็วที่สุดนะคะ อย่าให้ความรักบังตานะ จนทำให้ขาดสติ หรือถ้าคุณเลือกที่จะอยู่เป็นโสดนะคะ มีแค่คนคุยไว้แก้เหงาไว้ขอคำปรึกษาก็พอ คุณก็อยากจะโฟกัสไปที่การทำงานการหาเงินนะ สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองก่อน แล้วก็อยากดูแลครอบครัวให้ดีที่สุดนะคะ เป็นโสดแต่ก็เป็นคนโสดที่มีความสุขนะ โสดแล้วดี โสดแล้วรวยนะคะ ทุกอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับคุณตัดสินใจ ส่วนเรื่องของสุขภาพนะคะ ให้ระวังโรคที่เกี่ยวกับสมอง เส้นเลือดในสมอง หลอดเลือดความดัน พยายามอย่าไปเครียดนะคะ อย่าคิดอะไรมากเกินไปนะ มีเรื่องกังวลอะไรก็อย่าเก็บไว้คนเดียว ควรบอกกล่าวให้ให้คนที่เราไว้ใจนะ คนใกล้ชิดได้รับรู้บ้าง หรือหากิจกรรมที่ชื่นชอบทำผ่อนคลายสมองนะคะ อาจจะดูหนังฟังเพลงปลูกต้นไม้ ทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ตัวคุณมีความสุข หาอะไรทำเยอะๆนะคะ จะได้ไม่มีเวลามานั่งคิดมาก ปล่อยวางให้เป็นนะ แล้วชีวิตก็จะมีความสุขมากขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีมีน และชาวลัคนามีน รับฟังอย่างมีสตินะคะ อย่าไปงมงาย ดวงดีไม่ดีมันอยู่ที่ตัวเราไม่ใช่โชคชะตาเสมอไป เราทำดีดวงก็ดีนะ เราทำไม่ดีดวงก็ไม่ดี ให้ดวงตามเราไม่ใช่เราตามดวง จากคำสอนของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน อาจารย์ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ